เป็นตำบลน่าอยู่ควบคู่สุขภาพดี ประชาชนมีส่วนร่วมในทุกด้าน ทุกภาคีเชื่อมประสานอย่างไร้รอยต่อ และเอื้ออาทรไม่ทอดทิ้งกัน การดำเนินงานหมู่บ้านชุมชนตำบลเข้มแข็งปลอดภัย สู้โควิด ภายใต้คณะทำงานไทนาป่าแซงบ่ถิ่มกัน กระบวนการทำงาน และชุดปฏิบัติการควบคุมโรคโควิด 19 ตำบลนาป่าแซง รูปแบบการทำงาน ทำงานแบบบูรณาการด้วยกันทุกภาคส่วน และแบ่งเจ้าภาพรับผิดชอบในแต่ละกิจกรรม เริ่มจากการสร้างความรู้ความเข้าใจแก่คนในชุมชน โดยใช้หลักกลยุทธ์สามเกาะสามสร้าง ร้อยดวงใจสู้โควิด 19 ไทนาป่าแซงบ่ถิ่มกัน ป้องกันตนเองให้ อสม. เคาะประตูบ้าน แนะนำการปฏิบัติตัวให้กับประชาชนในชุมชน เกาะครอบครัว ป้องกันครอบครัว แนะนำการปฏิบัติตนในครอบครัว แยกใช้อุปกรณ์ของใช้ในชีวิตประจำวัน เกาะชุมชนมีข้อตกลงและกติการ่วมกันในการปฏิบัติตัวที่สามารถให้อยู่ในชุมชนได้ สร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ชุมชนโดยผ่าน อสม. เคาะประตูบ้าน รถประชาสัมพันธ์รณรงค์ในตำบล แผ่นพับ คณะทำงานได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับผู้ป่วยและผู้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง โดยให้ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงจะต้องรายงานตัวที่สถานที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก่อนเข้ารับการกักตัวในสถานที่กักตัวตำบลนาป่าแซง สำหรับผู้ป่วยที่ต้องการเดินทางมารับการรักษาที่บ้าน จะประสานผ่านศูนย์ประสานงานตำบลได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่ รพ.สต. อสม. ช่องทางไลน์ไทนาป่าแซงบ่ถิ่มกัน หรือเพจฮักนาป่าแซง เจ้าหน้าที่ รพ.สต. จะทำการประสานกับทางโรงพยาบาลปทุมราชวงศา เพื่อทำการวางแผนการรักษาผู้ป่วย เมื่อผู้ป่วยเดินทางมาถึง จะต้องเข้าพักที่ศูนย์พักคอยชุมชน ก่อนที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลปทุมราชวงศา ขณะเดียวกัน ทางคณะทำงานจะจัดเตรียมสถานที่ไว้รอรับผู้ป่วยที่อาการดีขึ้น เพื่อรับไว้รักษาต่อที่บ้าน ในการดำเนินงานได้รับการอนุมัติแผนใช้เงินโควิด 19 ในตำบลนาป่าแซงจากสำนัก 3 สสส. เทศบาลตำบลนาป่าแซง จำนวน 250,000 บาท มาถึง ณ วันนี้ พวกเราทุกคนมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะดูแลคนนาป่าแซงให้ปลอดภัยจากโควิด 19 ด้วยความรัก ความสามัคคี และเอื้ออาทรที่ไม่ทอดทิ้งกัน ดั่งคำที่พวกเราได้ผูกพันกันไว้ ไทนาป่าแซงบ่ถิ่มกัน สวัสดีค่ะ